โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยเกมดีที่เรารักนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มตู้รวม Ex นะครับ เป็นตู้แบบมี Ex หลายตัวเลยในตู้เนี้ย ผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันน่าจะมี สิบแปด ตัวมั้ง ที่ผมไปเห็นมาในเฟซอะแต่ว่าแบบ rate ออกนี่คือแบบโคตรแย่เลยนะ ศูนย์จุดสอง เอ้ย อันนี้ตู้บัตรแดงเนี่ย ตู้ปกติโอกาสออก ศูนย์ จุดเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บอกเลยว่าโคตรเกลือ ผมมีงบอยู่ สามพันสองร้อยห้าสิบ เพชร มาดูกันว่าเราจะเกลือหรือว่าเราจะดวงดีตั้งแต่ ยี่สิบ เพชรแรกเลยหรือเปล่า ไป ยี่สิบ เพชรแรกเลย ไม่พูดเยอะนะ หัวหัวแล้วผมเสียไปพันเพชรเอง ได้มาตั้งหนึ่ง Ex ผมขอสัก สองพัน เพชร เอามาสักตัวหนึ่ง อันนี้ผมเปิดธงไว้นะ ผมไม่นี่ไง รีบไง เนี่ย อย่างนี้คือกดข้ามไปเลย ผมเปิดธงไว้ เพราะถ้าปิดธงมันจะช้า นี่ธงทอง ภูทอง แดงมาสอง เป็นวินสโมกจัดเกลือนะครับ เอ้ย ตัวอะไรวะเมื่อกี้ นามิปะเออ อันนี้ถือว่าเกลือนะ อืม อย่างนี้เข็มปิด ข้ามไปเลย นามิมาอีกแล้ว เรียบร้อยแล้ว ไป step ที่สี่ การันตีสี่ดาว step ที่เท่าไหร่การันตีระดับตำนานวะ เฮ้ย ตานี่มีลุ้นนะเนี่ย โอ้โห ธงดำ ไปไกลๆตีเลย เฮ้ย แต่มีแดงอันนึงนะ ข้ามไปเลยนั่น นามิอีกแล้วเป็นเฮียอะไรเนี่ย ไปไป อันนี้การันตี legend นะครับ legend จริงไหมเนี่ยเฮียโอ้ มันมาแต่อันท้ายสุดเนี่ย โอ้ มาเป็นโบอา แต่ตัวนี้ผมมีแล้ว อันนี้เราเสียไปเกือบสองร้อยเพชร อ่า เรียบร้อย เราเสียไปสองร้อยเพชรแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาสักตัวเลยนะครับ ไปกันต่อ กล่องดำ ธงทอง สิบสี่ จี อาร์ น่าจะโดนแดกนะตอนนี้ อืม ต่อไป สี่สิบ เพชร สี่สิบ เพชร การันตีตัวละครสี่ดาวด้วย กล่องดำอีกแล้ว สามสอง จี อาร์ แต่ภูดำธงดำอะ ข้ามเลยนั่น สายหมัดใครครับเนี่ย สายหมัด ใครวะ X Deck แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นใครเนี่ย วีวี ไม่จำเป็น ไปไกลตีเลย อันนี้ก็ธงทอง เฮ้ย อันนี้ทองหมดเลยเนี่ย อันนี้ครบสูตรนะเนี่ย โอ้ แต่ผู้แดง ไม่เป็นไร มีโอกาสอยู่ อึ๊บ อึ๊บ เป็นใคร สายหมัด แชงหรือเปล่า สายหมัด ตัวเชียนี่อีกแล้ว เอ็กเด็ก สายหมัดอีกแล้ว ใครเนี่ย เป็นชอปเปอร์นะครับ เกลือ อืม สองดาวยังเวลไม่ร้อยเลย อันนี้เป็น ไอ ดี ดองเพชรนะ ไม่ใช่ ไอ ดี หลัก ใครที่จะสุ่มใน ไอ ดี หลักก็อย่าไปหาสุ่มนะครับ เกลือ ตู้หลอกดักเพชร โอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่ง ใครมันจะบ้าไปสุ่ม ตู้ อี เอ็กซ์ ปกติมัน ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ก็ออกยากชิบหายแล้ว อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่าเลยนะ อืม ทอง สามสอง จี อาร์ ธงทอง เฮ้ย ภูทองไหม โอ้ ดำ อะไรของมันวะ เหมือนจะสุดก็ไม่สุด อ่ะ สายวิ่ง โรเจอร์ไหม อยากได้สายวิ่ง โรเจอร์ บุ๊ก ตัวต่อไปใครวะเนี่ย อ๋อ ยัง ยังไม่ถึง สายโล่ หนวดขาวไหม สายโล่ อืม มีฮอก มาหาพ่องมึงอะ เวลแปดสิบแล้ว มันมาแต่ตัวกากากันเนี่ย ตั้งแต่สุ่มมายังไม่มีแวว อี เอ็กซ์ เลยเนี่ย อืม กล่องก็โล้นตาเนี้ย การันตีสี่ดาว สี่สิบเพชร อืม โล้นอีกแล้ว เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ เออ เคียร์บอลใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย แวบๆ อันนี้ใคร โบอาร์มาอีกแล้ว ร่างอื่นต่อ กล้วยหน่อยเดี๋ยวครบสามร่างแล้วเนี่ย การันตีได้สี่ดาว ใครที่มีเพชรอยู่ก็ดองไว้สุ่ม หกจุดห้า ปีดีกว่าครับ อย่ามาสุ่มในตู้เชี่ยนะ เกลือ เร่ง สายวิ่ง เอ้ย สายหมัด กูดูยังไงเป็นวิ่งวะ ใครเนี่ย อ๋อ ไอ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว เปรู เออ ต่อไปการันตีตัวละครระดับตำนาน ตำนานจริงเปล่า กล่องทอง ธงทอง เอ้ย ธงแดง ภูทองไหม เออ ภูทอง เกลือ แน่ๆเลยเนี่ย เกลือ ใส่โล่หนวดขาวไหม นั่น เก็กโคโมเลีย มาไปกันต่อ อันนี้เราสุ่มใกล้ครบแล้วเนี่ย มันสุ่มได้ห้ารอบ อย่าบอกนะว่าไม่ได้สักตัว โล้น เอาดิ เอาเข้าไป ดีนะไอดีดองอะ ว่าใครสุ่มไอดีหลังมีงอมอะ ตู้ใช่ไหม มาสามคน อืม กล่องดำ ธงก็ดำ สิบสี่ จี อาร์ ไปเลยข้าม อ๋อ ตู้นี้มันสุ่มได้ หนึ่งพัน เพชรใช่ไหม นึกว่ามันสุ่มต่อได้เรื่อยๆ มันน่าจะจำกัดแค่นี้ เอ้ย เมื่อกี้ผมกดข้ามไปเหรอ นี่ อาไคนุ อันนี้ อี เอ็กซ์ ตัวแรกแล้วมาแล้วนะ อี เอ็กซ์ ตัวแรก เหี้ย อี เอ็กซ์ สี่ดาว ไม่ครบองค์ประกอบ อันนี้มันจะถึงโลสุดท้ายแล้วเนี่ย กล่องทอง อืม ดำ สายหมัด แชงคุด เรียบร้อย ใครเนี่ย นินจามาเลย ข้ามดิ โอ้โห ได้ใครมา ได้รอ แล้วก็ได้คิง โคตรไร้ประโยชน์อะ คนเข้ามาสุ่มหา อี เอ็กซ์ กัน ห้าสิบเพชร การันตีระดับตำนานอีกแล้ว ตำนานอะไรของมันนี่ไม่รู้ อ่ะ กล่องทอง อ่ะ ธงทอง อ่ะ มีลุ้น อ่ะ สิบสี่ จี อาร์ เอ้ย ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ เรียบร้อย ภูทอง มี เอ็กซ์ ไหม โอ้ย แหลกแหลก มันเป็นไรวะ BlueStacks มันแหลกอะ ดู frame rate ซ้ายล่างเลย บางทีมันเนี่ย มันกระชากลงไป หกสิบ แล้วก็ขึ้นมา ร้อยหนึ่ง เป็นไรไม่รู้ อ่า อี เอ็กซ์ สองตัวแล้วนะ วันนี้เราได้มาสองตัวแล้วนะครับ ผู้สัน อี เอ็กซ์ พิการ สายโล่ หนวดขาวไหม อืม มาเป็น แฟรงกี้ รอบสุดท้ายแล้ว ห้าครั้งสุดท้ายที่เราจะสุ่มได้ กล่องดำ โอดำ ดำหมดเลย ไปเลย ต่อไป สามสิบ เพชร น่าจะสามดาวล้วนอีกอะ สองดาวสามดาวอะ เฮ้ย แต่ทองมา เหมือนจะมีลุ้นนะ แต่ก็ไม่อะ ไอ้เหี้ย ธงดำ ข้ามเลย ทองแดง อีสามสอง จี อาร์ นะ ภูทองด้วย มาตัวที่สอง ตัวที่สองเป็นสายโล่อย่างนี้ คาตาคุริไปไกลๆตีน ตัวสุดท้ายเป็นใครเนี่ย เป้งโรเจอร์ โรเจอร์หรือเปล่า อูซบ ไปเลย อ่ะสี่สิบเพชรแล้วก็ อันนี้คือเราใกล้จะนี่แล้วเนี่ยสุ่มจนครบแล้วเนี่ย กล่องทองธงทองเฮ้ยสามสอง จี อาร์ ตานี้มีลุ้นนะเนี่ย ขึ้นมาเป็นตี้ไหมเนี่ยโอ้ไม่วะ รอบที่แล้วน้องงูมาเป็นตี้เลยนะ มาสามตัวใครบ้างวะเนี่ย อืมตัวแรกสายหมัด ใครอะสายหมัด รุจิรุจิเอ้ย อี Ex เหมือนกัน อี Ex ไม่ครบองค์ประกอบอะ สามตัวนะ อี Ex เราแต่เป็น อี Ex พิการ ตัวที่สองสายหมัดอีกแล้ว ฟูจิโทระเอ้ยไม่ใช่เป็นสโมเกอร์ ไร้ประโยชน์ ตัวที่สามอะ ตัวอะไรอะ โอ้โหวีวีอีกแล้ว แล้วจะมาทำเหี้ยอะไรวะกล่องทองธงทอง สามสอง จี ไอ อีก อ้าว เหลือแปดสิบแล้วเออ อันนี้ที่สุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ก็คือจบ ทองหมด สามสอง จี อาร์ ไหมอืม ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ แต่ภูทองอยู่ไม่แน่มันอาจจะมาตัวสุดท้ายก็ได้ อืมโมเลียมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย พอเลยอันนี้เราสุ่มต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมหมดแล้ว ได้แต้มมาร้อยแปดสิบสี่ โอเคหมดแล้วเพชรเราเหลือ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ เราใช้ไปกี่เพชรนะ อ่าตอนเริ่มมาเรามี สามพันสองร้อย เราใช้ไป เก้าร้อย เพชรนะครับไม่ได้มาสักตัวก็ตามสภาพนะครับรู้มือ